ลุงผมกำลังไงเนี่ย
อะไร
ฟาร์มเตรียมอาวุธอยู่อ่ะลุงไม่ได้ใช้รถ400 โลผมขอยืมไปฟาร์มได้ปะ
400 โลปล่อยเช่าอยู่
อ้าวเหรอมีคันเดียวเหรอ
ใช่มีคันเดียว
เสียดายจัง
ตอนนี้อาวุธกูขาดอะไรวะเนี่ย มีอะไรที่ขาดวะ มันเชบวก3
ปืนเนี่ยมีปืนเนี่ย
สนับบวก3
ปืนบวกไอ้นี่ยัง
ปืนบวก 5มันมีบวกอะไร
มันมีแค่บวก5เหรอ
ไม่รู้อะ
น่าจะบวก5แหละมั้งเพราะว่าอาวุธจะมีบวก3เลย เออลุงแต่ ผมว่าที่นี่มันก็เล่นกันเดือดอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานผมลองไปเล่นโป๊กเกอร์มา
ใช่เหรอกูไปเล่นตอนนั้นยังกระจอกกันเลย
<laughs> เล่นกันแบบว่า4-5 ล้านเลยนะ
กูมีเงิน21 ล้าน
โอ้ย
4-5 ล้านโอ้โหที่นู่นพอร์ต30
รวยเกิน
ล้านกูเล่นไอ้เหี้ย
เอ้าลุงแต่ลุงก็ต้องรู้ด้วยว่า4-5 ล้านที่นี่ก็ทำอะไรได้เยอะนะ
กาแฟดิ มีกาแฟปะ
มี เอา
ไอ้เหี้ยเอสไปไหนวะ เห็นไอ้เหี้ยเอสปะ
ผมให้มันไปทำร้ายผมอ่ะ
กูขายฝากขายรถให้มันอ่ะ
มันไปขาย เออผมก็ฝากขายรถมันไปละ แต่มันมาแล้วนะมันโอนเงินมาให้ผมอยู่อ่ะ
เท่าไหร่
5 ล้าน มันกำลังมา
มึงเรียกมันมาดิกูจะเอาเงิน
มันเข้าหรือยังมัน
เดี๋ยวจะมาประมูลรถด้วยแอดมินครับกาชาได้ยังครับ
กาชารอตะวันเลยครับ ตะวันเป็นคนจัดการคนเดียวครับ
น้ำมายังอะ
ฮัลโหล
มาแล้วครับกำลัง
เอสมาหน้าทีนี้หน่อยดิลุงมา
รันคิวอยู่
เออมาด้วยโอเค
เฮ้ยผมแขกผมลูกค้า VIP นะผมเติมสูงสุดนะ
VIP ขนาดไหนก็ต้องรันคิวอยู่ดีครับ
อันนี้คือ
<laughs>
ครับอ๋อ
ผมก็ออกครับ
ผมออกมาเป็นประชาชนอะ
อ๋อโอเคครับ ออกเพราะแพ้โซนคิงเหรอครับหรือว่าออกเพราะว่าอยากออก
รออยู่ ไม่ พออยาก
ไม่ครับ
ออกมานานแล้วครับ
อ๋อนึกว่าออกเพราะแพ้โซนคิง
ไม่
ใช่เหรอโดนโซนกินตบอ่ะเหรอ
อ๋อ 20-0กินไข่
อืม โหดจัด
แต่เขาบอกว่าเอพี่เขาบอกว่าเก่งจัด
สุดดำน่ากลัวนะสุดดำน่ากลัวนะ
ใช่เหรอกระจอกไอ้เหี้ยยังไม่เจอกูแค่นั้นนะ เอามาเลยไหมล่ะเดี๋ยวกูจะได้คัดคนเข้ามาเลยกาชามาแล้วด้วย เอาเลยว่าเซิร์ก
แล้วรถ
ปืนบวกห้าเขาเยอะมากครับแบบแม่นทุกคนเลยอะแบบ ไล่
โอ้ยเขา
โอ้
ไล่อุ้มแบบเดียวเอง
ใช้อาวุธเขาไม่ได้ใช้ปืนครับเพราะวัดกันจริง
เขาไม่ใช้ปืนเขาใช้ไม้เขาใช้วัดเวท
ไม่เขาไล่เคสกันตึงมากครับแบบอุ้มได้แป๊บเดียวอะหมดเลยสี่อย่าง
โอ้กระจอก
ตึงมาก
ไปเรียกมาดิไอ้เซิร์กไปเรียกพวกเรามาให้ดิไป
ตึงเปรี้ยเลยเหรอตึงเปรี้ยเลยเหรอ
ไปเรียกเรามาไป ว่า
เปียอยู่เปียอยู่
เซิร์ฟหลักไว้ก่อนก็ได้มั้งไป ไปเรียกมา ขึ้นแก๊งเลยสัตว์
อ่ะจริงอ่ะไปเรียกมาที่เนี่ย20อีก23 คนอ่ะมันเป็นจุดเกรงใจมากเลยลุงเลือกเถอะผมไม่อยากสร้างความลำบากใจให้ตัวเอง
ไอเวทไอเธอร์ แค่นี้แหละก็ไหวละ
แบบคิดสภาพมาทำตาสองสีให้ลุงอะแล้วน้ำตาคอเบ้า
มึงแต่งตัวเหี้ย
ไหมพี่
มึงแต่งเหี้ย
ลุงผมอยากไปด้วยลุงผมอยากไปด้วย
ต้องเอาตัวตึงที่สายเติมมาด้วยนะไอ้เหี้ยถ้าฟาร์มยังมือแตกเลยนะ ไอ้เซิร์ฟไปกู้มันสัก10 ล้านข้างนอกได้ปะ
ว่าจะแบบผมว่าจะเอารถไปเงินติดล้ออยู่แต่มาเติม เชื่อเงินติดล้อเดี๋ยวจะไปแล้วเฮีย อย่าใช้ชีวิต OC เลยใช้ชีวิต IC ดีกว่าจะได้ไม่เหนื่อย OC เฮ้ยไอ้นี่ก่อนเรื่องไอ้เรื่องอาชาตาม32ก่อนสินานแล้ว
เออ321ไหนนะครับแอดมิน
32กำลังทำอยู่ครับ
โอ้
อยู่ครับ
โอ้โห
ดอท็อกไอ้เหี้ย
นายก คุณนายกลองคิดสภาพถ้าไม่ใช่ลุงที่เขารอได้อะเขาเป็นเล่นที่เขาแบบว่าหาเงินมาแบบแสนยากลำบากประมูลรถคันนั้นอะแล้วเขาต้องรออีก2 เดือน2-3
เลิกเล่นก่อนน่ะเอาไงว่าเลิกเล่นก่อนเลยเลิกเล่นก่อนน่ะ
จริง ลองดูลองคิดดูเป็นประชาชนปกติที่เขาไม่ได้ stream
เอสขายรถกบกูยัง
นานมากเลยนะครับ
กุญแจอยู่ที่ลุงอะครับ
เอาใช่หรอ
ใช่เพราะวันนั้นลุงบอกลุงจะไปขายเอง
กุญแจเลขอะไรอะ
556ครับ แต่ลุงครับคือผมกลัวมันจะขายออกยากหน่อยอะครับลุง
ทำไมวะ
เพราะว่ารถกบตัวใหม่มันมาคนมันจะเทขายรถกบตัวเก่ากันหมดเลย
โอ้ไม่หรอก ขายไปเลย9 ล้านอะ
ได้ครับแล้วก็ แท็กลุงจะเอาเท่าไหร่ครับราคาแท็กตกลงนะครับ
เท่าไหร่
ประมาณ 10M ครับ
ได้ 10M ได้ขายไปเถอะ
ได้ครับ เพราะว่าแต่มันบางคันมันก็มีคนมาขอเช่าผมก็ยังไม่ได้ขายให้ลุงรอแบบปล่อยสัญญาเช่าหมดก่อนแล้วค่อยขาย
เออขายไปเลยจะเอาตังค์
เดี๋ยวเร่งช่างเอกให้ครับ
ครับครับดีครับดี
ดีช่างเอกผมแบบรับเหมาอ่ะสองประเทศอะเดียวครับก็เลยต้องแบบรอนิดนึงครับ
แต่ช่วงนี้ผมเห็นมานี่นะช่วงเนี้ย เมื่อกี้ผมก็เห็นนะมานี่เนี่ย มาทำงานหรือว่ามาเดินหาสาวครับอันนั้นอ่ะ
แท็กกูไม่ขายดีกว่าให้แก๊งดีกว่าเฮีย
ไม่รู้พี่
ขายได้ยังลุงรถอะ
แท็กกูไม่ขายกูว่าจะเก็บไว้ให้คนในแก๊งดีกว่าแท็กแม่งดี
ปรับความแข็งคนเลย
เอสแท็กไม่ขายนะแท็กไม่ขายขายรถกบ
ครับครับครับ
เลือก
อะไรวะ เซิร์ฟไปตามคนเรามาไปไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
ไปตามมา ไปคัดมาเลย20คน25มานี่ดิเร็ว
ดึงลุงไม่ได้เอาคุยเชิญคุยต่อเลยครับ
อ่ะไปเรียกมา
แล้วผมได้กาชาแล้ว
ไปเรียกมามี
ไม่แล้วที่นู่นลุงแล้วลุงจะปรับปลาสองมือเลยไง
ไม่ตอนนี้ก็พักก่อนไงพักเหนื่อยไงเราขึ้นจักรพรรดิแล้วนี่ไง รอไปก็ไม่ได้อะไรที่นู่นน่ะรอให้คนอื่นมันพร้อมก่อนยังไม่ได้มีชิงจักรพรรดิเลยเราก็มาพักกันก่อนนี่ หาแบบหาบรรยากาศใหม่ๆเติมแรงกันก่อนก็ได้
ผมว่าจะไม่พักเลยผมจะมาก่อวอร์ดที่นี่
ก็ไปเอามามีไอเทอร์ไอเวส แล้วก็ไอออน ไอตีไอโจก กูมึงเป็น7จดดิ
จดแป๊บ
เป็น7แล้วจดดิ กูพยายามคัดที่มีอาวุธมาด้วยนะไม่อยากให้น้องมันฟาร์มเหนื่อย
ใครบ้างนะ
มีกู มีมึง มีจุกไอตี เวท ออน เธอ เป็น7แล้ว ใครมีอาวุธบ้างวะ เดี๋ยวค่อยไปตามที่นู่นดีกว่า เดี๋ยวไปตามที่นู่นดีกว่า จะได้เรียกถูก
โอเค ไม่เอางี้ดีกว่าเขากำลังไอเนี่ยเขากำลังทดลองอยู่ว่ากฎที่เขาจะเทคสองอ่ะออกอ่ะเขาจะใช้ดีไหมที่นี่นะเขามีความลังเลอยู่เพราะว่า ผมมาอยู่ที่นี่เขามีประชาชนส่วนหนึ่งที่เขาไม่ยอมเหมือนกันเหมือนแบบว่าเขาจะ เลิกเล่นเลยอ่ะเข้าใจป่ะลุง ก็เขาเลยกำลังทำแบบทดสอบอยู่ว่ามัน work จริงไหมเขาเลยหาตัวแทนแก๊งอ่ะตีกันนี่ฟังก่อนหาตัวแทนนั้นอ่ะตีกันเนี่ยเรามาเป็นหนูทดลองเขาแล้วก็ช่วยเขาเลยไหม ก็หา
ไม่
story เล่นเลย
ขี้เกียจ กูไม่ใช่ ขี้ข้าของใครที่จะให้พวกกูเป็นหนูทดลอง
เราก็ เอาลุงไม่รู้หรอก
ไอ้ขี้ข้าเซิร์ฟไอ้เหี้ยไปมึงไปตำรวจไปไอ้ขี้ข้า
โอ้ยแก
ไอ้หมาตำรวจ เหี้ย พวกกำนันไม่แน่จัดมึงเนี่ย
ลำตรวจครับลำตรวจครับเรื่องผมดีๆนะตอนนี้ผมยศใหญ่จัดเลยนะ
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยไอ้ขี้ข้า ชนกันทำเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ เจอดำเฮียอะไรควายเอ้ย
เอาหมิ่นเจ้าพนักงานนะ
หมิ่นเฮียอะไรมึงปล่อยกูจะเติมกาชาไอ้สัตว์
คุณแม็กหมิ่น
เร็วๆไอ้เฮียนี่
อำนาจอยู่ในมือผมนะคุณแม็ก
โอ้อำนาจเฮียอะไรปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ทีนี้เทาได้แล้ว
เร็วๆไอ้สัตว์ แป๊บหนึ่งมึงเทาใช่ไหมไอ้เฮียนี่ TC ครับ ตำรวจมันจับผมครับมันทำร้ายร่างกายผมข้างนอกอ่ะตรงนั้นเลยของ TC อ่ะครับมันไม่เกรงกลัว TC เลย ไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้เหี้ยเซิร์ก จับมันเลยครับคุณตำรวจ เอามาเลยครับ TC ไอ้เหี้ยเซิร์ก
นั่นตำรวจไงครับ
TC
คุณตำรวจ
ไอ้นี่ครับเนี่ยมันทำร้ายร่างกายผมเนี่ย
แต่ผม
ผมจะยื่นเรื่องหน่อยเนี่ยบูม ผมได้แจ้ง นายกมาเขาบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรที่มันเป็นธุรกรรมใหญ่อะเราสามารถมาขอโทรโข่งจาก TC ได้ผมจะทำเกี่ยวกับใต้ดินครับแบบว่าธุรกิจเกี่ยวกับใต้ดินอ่ะผมขอโทรโข่งหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบวงกว้างจะจัดเลยผมเคยจัดแล้วรอบนึง
มีเปอร์เซ็นต์ให้ผมไหมฮะ
โอ้ยผมก็ต้องมีน้ำก่อนดี
แต่มันก็แบบเอ้ยใช้โทรโข่งใต้ดินใช่ป่ะก็นี่ไง
เอางี้ถ้าผมทำแล้ว
ใครมาอุ้มใครลงมาอุ้ม
ห่อไปเลยพี่ห่อไปเลย
เร็ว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  กูรอ
ไปเลยห่อไปเลยเราไปเลย
ไปเลยกระจายไปเลยเพื่อนกระจายไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยแยกไฟเลยแยกไฟเลย
เลยกูดูให้ตรงเนี้ย
เพื่อนมาแล้วพี่ตังเพื่อนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเซิร์ก
อยากเอาผมจะเอาครับผมจะเอา
ดูเมื่อกี้นี่มีคนโดนอุ้มต่อไอ้เหี้ยเนี่ยมึงแม่งกำนันชัวร์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อะไรครับ
กำนันชัวร์ไอ้สัตว์
ผมหมดแล้วนะคุณเป็นหรือยังฮะ
กาชากูมาแล้วไอ้เหี้ยนี่ถอยดิกูจะไปเปิดกาชา
ระวังโดนปรับนะครับระวังโดนปรับนะระวังโดนปรับ
ปรับเลยปรับเลยปรับมันเลยมันยิงผมสองรอบแล้วไอ้เหี้ยแอดมิน ตัวดิมันยิงสองรอบแล้ว
หน้าที่พีพีครับไม่ใช่หน้าที่
เอ้า
เฮ้ยตำรวจไหมอ่ะตำรวจอ่ะ
จับเลยจับเลยจับเลย
เฮ้ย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 ดูดิเซิร์กไอ้เหี้ยเซิร์กมันจับกูไปแล้วไอ้เหี้ยเซิร์กมันจับกูไปแล้ว
ยิงตำรวจมาครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซิร์ก
ตำรวจเต็มครับยิงไม่ได้ครับมันมาตรฐานเดียวกันครับ
เฮ้ยเหี้ย
ด้วยตรวจค้นด้วย
รอแล้วคนตัวแล้วเขา
เฮ้ยเหี้ยเซิร์กมึงเกินไปได้เหี้ยเซิร์กได้มึงเกินไปใช่ไหมได้
มี taser กับลูกซองด้วยอ่ะ
ผมคือตำรวจนอกเครื่องแบบครับ
ตำรวจหรือเปล่าครับ
ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับปล่อยก่อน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  ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับอันนี้ไม่มีใครรู้
ไม่แต่ว่าจ็อบเขาเป็นไอ้ไม่มีอาชีพ
ใช่ตำรวจนอกเครื่องแบบครับเงียบสิอย่าพูดเสียงดังสิ
หน่วยงานนะเขาเป็นตำรวจหรือเปล่า
ผมตำรวจนอกเครื่องแบบครับ
แต่เขามีอุปกรณ์หน่วยงานนะ
ใช่
แต่เขาไม่ได้เป็นหน่วยงานนะ
ต้องให้คนนี้
ไม่ผมคือตำรวจนอกเครื่องแบบ
จริงผมต้องเรียกกำนันนกแล้ว
ผมกำลังเอาหลักฐานไปทิ้งตอนเนี้ยกล้องมีหลายตัวจัด ปล่อยผมดิ
ชุบไปแล้วใช่ไหม
พี่โต พี่เขาไม่ได้เป็นตำรวจแต่ว่าเขามีอุปกรณ์หน่วยงานอะ
ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ได้ไงครับเนี่ย
เขาไม่ได้ไงพี่ แต่เขาไม่ได้อยู่ในหน่วยงาน
เชิญท่านเรวัตหน่อยครับดิผมขอเชิญท่านเรวัตหน่อยมีใครขอท่านเรวัตลงเมืองได้ไหม งงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย
ไม่ตะกี้ที่ผม
เขาไม่ได้ใส่ป้ายห้อยคอเรา
ตะกี้ไม่ถ้าใส่คนอื่นก็รู้ดิตะกี้ที่ผมไปถ่ายรูปคนอุ้มมาไม่เห็นหรอเห็นไหมอ่ะผมไปถ่ายรูปคนอุ้มมาให้อ่ะ ไม่เห็นหรอความดีที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าสวัสดีครับผบ.ตำรวจนอกเครื่องแบบ
เห็นไหมทีวียังรู้
มีด้วยหรอพี่
หน่วยราชการรับ
อันนี้เราจับเขามาอะไรเมื่อกี้
เขายิงแต่
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจหรือเปล่าไงแต่ถ้าเขาเป็นตำรวจผมก็ต้องไอ้นี่ไง
ใช่ต้องปล่อย
ผมนึกว่าเขาเป็นประชาชนผมก็เลยให้รวบไว้ก่อนเพราะว่า เมื่อกี้ประชาชนอยู่เยอะไง
ใช่หรอพี่
ใช่ถ้าเราปล่อยผ่านมันจะลำเอียงไงเราก็ต้องจับมาตรฐานเดียวกัน อันนี้เขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่า
ใช่
ใช่หรอพี่ตกมีด้วยหรอ
ผบ.ดิผบ.ทำอะไรไว้อ่ะผบ.สร้างแต่เรื่องอ่ะ
ไม่มี
มีลองไปถามไอเคก่อนลองไปถามไอเคก่อน
แต่คืองี้ แต่คือเขาทำคุณงามความดีไว้ไง
ใช่
อ่ะจริงเขาถ่ายรูปลงทวิตนะ
เออไม่งั้นเรามาระงับเหตุไม่ทันไง
ใช่
ปล่อยเขาก็ได้
โอเคเยี่ยมยอด
เอาแล้ว
เฮ้ยปล่อยมือด้วย
โอเค
ปล่อยมือ
จริงๆไม่ต้องปล่อยก็ได้นะครับอันนี้แบบว่าเห็นเขาแบบอยากจะแบบ